ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าสอง ครับเลขล่างก็ออก ห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นจังใดเนาะมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง ปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งเน้นที่เก้าพี่น้อง เข้าเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเก้าสองนะครับ เห็นบ่ครับ เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มาน ก็มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสองเข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าปูให้มาตัวใดนะครับ ครับ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับสี่กับห้าพี่น้อง สี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับห้าเน้นที่สี่ จับคู่นะพี่น้องเนาะ เอา สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ ลักหาพี่น้อง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ ครับ ปูเน้นให้ที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ครับ สามหางคือเก่าพี่น้อง ครับแต่ว่าตัวที่โบเน้นแต่พี่น้องเด้อ สามเก้า ห้าเก้า แต่ว่าหาศูนย์ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็บ่ต้อง ออกแล้วให้ออกอีกเด้อ <laughs> อันใดก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อปูบนทรงมาให้เนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนายี่สิบสามธันวาคมหกเจ็ด ครับสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง ครับสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ครับสูตรใหม่ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับอ้าวชัดเจนนะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ก็อวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม